สวัสดีครับผมวันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการทำงานและอธิบายการทำงานของรีโมท ควบคุมเครื่องใช้ไฟฟ้าผ่านรีโมทนะครับผมสำหรับ เครื่องตัวนี้นะครับผมสามารถควบคุมเครื่องใช้ไฟฟ้าได้ 10 ช่องด้วยกันนะครับผมแต่ว่าสามารถเปิดหรือปิดพร้อมกันได้ทั้งหมด 8 ช่องนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่ต้องการให้เปิดหรือปิดพร้อมกันเนี่ยสามารถควบคุมเครื่องใช้ไฟฟ้าได้พร้อมกันทั้งหมด 10 Channel หรือว่า 10 ช่องนั่นเองนะครับผม สำหรับส่วนประกอบของตัววงจรนะครับจะแบ่งเป็น 2 ส่วนหรือว่า 2 วงจรนะครับ วงจรแรกก็จะทำหน้าที่ในการควบคุม เครื่องใช้ไฟฟ้าตั้งแต่ตัวที่ 1 ตัวที่ 5 นะครับผมส่วนบอร์ดที่ 2 ครับผมหรือวงจรที่ 2 ก็จะควบคุมตั้งแต่ ตัวที่ 6 จนถึงตัวที่ 10 นั่นเองนะฮะสำหรับตัววงจรไมโครคอนโทรลเลอร์ที่ทำหน้าที่ควบคุมหลักก็คือใช้ ไมโครคอนโทรลเลอร์ตระกูล AVR ATtiny นะครับผมซึ่งเป็นไมโครคอนโทรลเลอร์ตระกูลขนาดเล็กนะครับเบอร์ 2313 นั่นเองนะครับผมเป็นตัวควบคุมหลักนะฮะแล้วก็จะมีทรานซิสเตอร์เบอร์ C458 ไว้สำหรับในการขับรีเลย์นั่นเองครับผมสำหรับรีเลย์ตัวนี้นะฮะ ก็จะเป็นแบบคอยขนาด 12 โวลต์นะครับผมหน้าสัมผัสสามารถทนได้สูงสุด 5 แอมป์สามารถใช้ได้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาด 220 โวลต์หรือว่า 24 โวลต์ DC ก็ได้นั่นเองนะครับผมส่วนแหล่งจ่ายไฟก็จะอยู่ตรงส่วนนี้ครับผมจะประกอบไปด้วยหม้อแปลงเข้า 220 โวลต์ออก 12 โวลต์ประมาณ 100 มิลลิแอมป์นะฮะผ่าน regulator แล้วก็ bridge rectifier มาแปลงลงมาจาก 12 โวลต์ให้แปลงลงมาเป็น 12 โวลต์เพื่อเลี้ยงวงจรทั้ง 2 วงจรนั่นเองครับผมซึ่งเป็นวงจรควบคุมหลักนั่นเองครับ แต่ว่าหม้อแปลงครับผมขนาด ออก 12 โวลต์RMS หรือว่า AC เนี่ยผ่าน bridge diode แล้วเนี่ยจริงๆแล้วไฟมันจะออกมาอยู่ที่ประมาณ 15 โวลต์เองครับผมเราเลยจึงต้องมี IC regulate ขนาด 7812 เพื่อ regulate ให้ไฟออกมาประมาณ 12 โวลต์เพื่อจ่ายให้กับวงจรส่วนของตัวควบคุมหลักทั้ง 2 บอร์ดนั่นเองนะครับผมสำหรับวิธีการใช้งานก็ไม่มีอะไรยุ่งยากครับผมแล้วก็จะมีรีโมทอยู่ตัวหนึ่งนะฮะซึ่งในที่นี้ก็คือเป็นรีโมทตัวนี้นะครับผมทำหน้าที่ในการเปิดหรือปิดนะครับสำหรับการตอนนี้นะครับผมเราก็ได้ทำการโปรแกรมแล้วว่าตั้งแต่เบอร์ 1 ถึงเบอร์ 5 นะครับผมก็จะบอร์ดตัวที่1นะฮะก็คือตรงส่วนนี้ก็จะทำหน้าที่ควบคุมเครื่องใช้ไฟฟ้าตั้งแต่เบอร์ 1 ถึงเบอร์ 5 นะครับผมแล้วก็บอร์ดที่ 2 ก็ตั้งแต่เบอร์ 6 จนถึงเบอร์ 10 นั่นเองนะฮะแล้วการใช้งานก็ไม่มีอะไรยากครับผมเพียงแค่กดนะฮะ ถ้าเรากดรีโมทนะครับผมก็จะเป็นกดข้างนึงก็จะเป็นติดกดอีกข้างนึงก็จะกลายเป็นดับนะฮะ ก็สามารถเลือกช่องได้ ตามการทำงานของแต่ละช่องประจำแต่ละช่องนั่นเองนะครับผม นะฮะ จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ซึ่งระยะการใช้งานเนี่ยก็ค่อนข้างไกลพอสมควรครับประมาณ 5-6 เมตรนั่นเองนะครับผมสำหรับรีโมทที่เราใช้ก็จะเป็นรีโมทแบบอินฟราเรดนะครับเมื่อเรากดเราก็จะมี แสงอินฟราเรดออกมานะครับตามที่เห็นอยู่ในกล้องนี้แต่ว่าตาของเราเนี่ย ไม่เห็นนั่นเองนะฮะเนื่องจากว่าตาของเราไม่สามารถตอบสนองต่อแสงอินฟราเรดที่เปล่งออกมาจาก LED ขนาด LED แบบอินฟราเรดได้นั่นเองนะครับ แต่ว่าตัวรับอินฟราเรดของตัว ควบคุมเครื่องใช้ไฟฟ้าผ่านรีโมทตัวนี้สามารถตอบสนองและรับได้นั่นเองนะครับสำหรับตัวรับรีโมทนะครับผมก็จะเป็นตัว photo transistor ตัวนี้นะครับผมคือจะมีความถี่ออกมาประมาณ 38 กิโลเฮิรตซ์นะครับ ก็คือเมื่อมีสัญญาณรีโมทยิงเข้ามาเนี่ยมันก็ทำการ detect สัญญาณออกมาเป็นพันนะครับ ซึ่งพันตรงส่วนนี้ก็จะถูกป้อนกับไมโครคอนโทรลเลอร์ AVR ATtiny นะครับตัวนี้นะครับซึ่งเป็นไมโครคอนโทรลเลอร์ขนาดเล็ก แล้วก็ทำการแปลรหัสนะฮะว่า ช่องที่เรากดหรือว่าข้อมูลที่เรากดเข้าไปเนี่ยเป็นของ Channel ไหนนั่นเองครับผมก็จะทำการถอดรหัสแล้วก็ส่งข้อมูลเหล่านี้ไปควบคุมรีเลย์ทั้ง 10 Channel นั่นเองนะครับผมจริงๆแล้วนะครับรีโมทตัวนี้สามารถขยายนะฮะให้สามารถควบคุมเครื่องใช้ไฟฟ้าได้มากถึงประมาณ 30 ช่องเลยนะครับผมในรีโมทอันเดียวซึ่งก็สามารถต่อขยายได้เรื่อยๆแต่ในที่นี้เราใช้ประมาณ 10 ช่องนั่นเองนะครับผม นะฮะลักษณะแบบนี้ นะฮะ เนี่ยกดสีนะฮะ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ซึ่งระยะการใช้งานนี่ก็ประมาณ 5-6 เมตรนั่นเองนะครับผม ครับผมขอจบการนำเสนอวิธีการใช้งานและสาธิตการทำงานของรีโมทอินฟราเรดควบคุมเครื่องใช้ไฟฟ้าแต่เพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ